สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับในช่วงฤดูร้อนอันแสนสดใสของชาวนอร์ดิกมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่อยู่ใหม่ของพวกเขาโดยที่หนึ่งในนั้นก็คือหนูน้อยไอดาเธอมีพี่สาวคนหนึ่งที่ป่วยเป็นออทิสติกและไอดานั้นมักจะชอบกลั่นแกล้งพี่สาวอยู่เป็นประจำเธอมักจะแอบหยิกพี่สาวแต่ทว่าพี่สาวก็ไม่แสดงอาการเจ็บปวดยิ่งนานวันผ่านไปไอดาก็จะแสดงอาการก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆทันทีที่พวกเขามาถึงที่อยู่ใหม่พ่อแม่ก็มัวแต่ยุ่งกับการขนย้ายข้าวของไอด้าจึงถือโอกาสนี้ออกเดินสำรวจรอบๆบ้านเธอได้พบเข้ากับเด็กชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงข้างบ่อน้ำแต่ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันตกดึกไอด้าพยายามอ้อนวอนให้แม่ของเธอพาไปเที่ยวแต่แม่ก็อธิบายว่าพ่อเพิ่งได้งานใหม่และคงยังไม่สะดวกจะพาลูกสาวไปเที่ยวตอนนี้แม่ได้บอกให้ลูกสาวเข้านอนได้แล้วและแม่จะเปิดประตูทิ้งไว้เผื่อว่าไอด้าต้องการอะไรจะได้เรียกแม่หนูน้อยมองเห็นเงาที่กำแพงก็คิดไปเองว่ามีนิ้วปีศาจกำลังขยับอยู่ที่ห้องของเธอเช้าวันต่อมาไอด้าเดินสำรวจรอบๆบ้านจนกระทั่งเธอได้พบกับเด็กชายคนเมื่อวานเขาได้แนะนำตัวเองว่าเขาชื่อว่าเบนจามินเบนจามินได้ชักชวนไอด้าไปดูบ้านต้นไม้ของเขาที่มันตั้งอยู่กลางป่าแถมก็ยังบอกไอด้าด้วยอีกว่าเขามีพลังพิเศษโดยที่เบนจามินสามารถใช้พลังจิตขยับสิ่งของได้แต่ก็ได้เฉพาะสิ่งของที่มีน้ำหนักเบาเท่านั้นแต่เพียงแค่นั้นก็ทำให้ไอด้ารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วไอด้ารู้สึกอิจฉาที่พ่อกับแม่เอาใจสนใจพี่สาวเธอจึงแค่เอาเศษแก้วใส่รองเท้าผ้าใบของพี่พ่อแม่ได้พาตัวอันนาหรือพี่สาวของไอด้าเดินทางไปพบกับแพทย์ประจำเมืองพวกเขาได้เล่าให้หมอฟังว่าตอนที่อันนาอายุได้สามขวบอันนาเคยส่งเสียงออกมาได้แต่ไม่ใช่คำพูดมันเป็นเสียงแปลกๆที่พ่อแม่ฟังไม่เข้าใจในตอนนี้อันนารู้สึกไม่สบายเท้าเพราะเศษแก้วที่ไอด้าแอบใส่เข้ามาในรองเท้าของเธออันนาพยายามกระทืบเท้าเพื่อสลัดเศษแก้วแต่มันกลับบาดเธอจนเลือดไหลเต็มเท้าภาพที่ตัดมาที่หนูน้อยอีกคนที่มีชื่อไอชาเธอกำลังเดินตามหาแมวที่เธอเลี้ยงเอาไว้ไอชากำลังเดินไปสำรวจดูที่ห้องของอันนาซึ่งอันนาก็กำลังบิดประตูเล่นในเช้าวันถัดมาไอด้าได้พาตัวอันนาออกมาเดินเล่นเบนจามินได้เดินเข้ามาทักทายพวกเธอก่อนที่ไอด้าจะบอกเขาว่านี่คือพี่สาวของฉันเธอป่วยเป็นออทิสติกแถมยังตาบอดอีกด้วยไอด้าได้หยิบพี่สาวให้เบนจามินดูเพื่อแสดงออกให้เขารู้ว่าเธอพูดจริงเบนจามินก็เลยลองหยิกอันนาแบบแรงๆจนเขายอมเชื่อไอด้าแล้วว่าพี่สาวเป็นออทิสติกจริงๆเบนจามินได้ชักชวนไอด้าให้ไปเล่นด้วยกันกับเขาจึงทำให้อันนาถูกทิ้งเอาไว้ให้อยู่คนเดียวทั้งสองได้ไปวิ่งเล่นกันที่สนามบอลแต่ก็ถูกเด็กโตไล่ตะเพิดและกลั่นแกล้งพวกเขาจึงเปลี่ยนที่เล่นไปในป่าแทนไอชาได้เดินเข้ามานั่งข้างๆอันนาเธอยังคงเดินตามหาแมวของเธอไม่เลิกโดยที่แมวของไอชานั้นได้เดินหลงเข้าไปในป่าและได้พบกับไอด้ากับเบนจามินทั้งสองคนจะได้จัดการจับแมวขึ้นไปที่สูงและปล่อยมันลงมากระแทกพื้นจนขาหักมันพยายามวิ่งกระเพกขาเพื่อหนีเอาชีวิตรอดก่อนที่ทั้งคู่จะไล่ตามมันมาเจอในห้องเก็บของเบนจามินได้บอกไอด้าว่าฆ่ามันเลยดีไหม แต่ไอด้าก็บอกว่าไม่ดีกว่า เธอแค่อยากจะเล่นสนุกกับมันมากกว่า แต่ทว่าเบนจามินก็ไม่ฟังไอด้า เขาค่อยๆเหยียบไปที่หัวของแมวจนมันดังกรอบ ไอด้าที่เห็นแบบนั้นจึงบอกเบนจามินว่าเธอต้องกลับบ้านแล้ว เธอวิ่งกลับมาหาอันนาที่ชิงช้า แต่ทว่าอันนาก็ได้หายตัวไปแล้ว ไอด้าจะพยายามวิ่งตามหาตัวอันนา ก่อนที่เธอจะได้พบตัวพี่สาวที่กำลังนั่งเล่นอยู่กับไอชา ดูเหมือนว่าไอชาจะมีความสามารถที่สามารถสื่อสารกับอันนาได้อย่างรู้เรื่อง รุ่งเช้าวันต่อมาไอด้าได้พาอันนาให้ออกมาเล่นกับไอชา ส่วนตัวเธอเองก็จะไปเล่นที่ห้องเก็บของกับเบนจามิน ไอด้าได้พบกับซากแมวที่ตายที่โดนรัดด้วยสายเคเบิล แต่กลับไร้วี่แววของเบนจามินที่อยู่ที่นั่น ไอด้าจะได้เดินย้อนกลับมาที่สนามเด็กเล่น และได้พบกับเบนจามินที่นั่งรวมกลุ่มอยู่กับพี่สาวของเธอ พวกเด็กๆได้พบว่าแม้แต่อันนาก็ยังมีพลังแฝง โดยการทำให้ฝาพลาสติกหมุนได้เอง ส่วนไอชากับเบนจามินนั้นก็มีพลังที่จะยินเสียงของอันนา พวกเขาจะได้พากันเล่นทายคำใบ้กัน โดยที่จะกระซิบคำพูดกับอันนา แล้วให้ไอชากับเบนจามินทายว่าอันนาพูดว่าอะไรกันแน่ พวกเขาได้เล่นด้วยกันจนถึงเย็นก่อนที่จะแยกย้ายกัน กลางดึกคืนนั้นเบนจามินได้ใช้พลังปลุกไอชาให้ตื่น เธอเดินละเมอมาบอกแม่ว่ามีใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องของหนู รุ่งเช้าวันต่อมาพวกเด็กๆได้มาเล่นทายคำกันต่อในป่า ซึ่งไอด้าได้กระซิบคำว่าไอเบนไอห่วยแตก ก่อนที่เธอจะหัวเราะคิกคักออกมา เบนจึงใช้พลังผลักไอชาจนล้มลง และขว้างก้อนหินใส่ไอด้าแต่เธอก็หลบได้ทัน เบนจามินรู้สึกโมโหมากที่ไอด้าล้อเลียนเขา เขาจึงได้อาละวาดพยายามจะทำร้ายทุกคน แต่ทว่าอันนาก็เข้ามาขวางเอาไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็ใช้พลังจิตใส่กัน จนทำให้มีกิ่งไม้หักตกลงมา มีเศษไม้อันหนึ่งได้กระเด็นมาปักที่ขาของอันนา เบนจามินจึงได้พยายามดูอาการของเธอ ก่อนที่เขาจะถูกไอชาไล่ตะเพิดออกไป จริงๆแล้วอันนายังคงมีความรู้สึกทุกอย่าง แต่เธอไม่สามารถสื่อสารหรือบอกใครได้ อันนาจึงทำได้เพียงแค่ร้องไห้อยู่ในใจเท่านั้น ไอชาที่รับรู้ความรู้สึกนี้ได้จึงให้กำลังใจอันนา เธอบอกให้อันนาพยายามเข้าค่อยๆเปล่งเสียง ก่อนที่อันนาจะเปล่งเสียงออกมาได้สำเร็จ ไอด้าได้พาตัวพี่สาวกลับมาที่บ้าน ก่อนที่แม่จะตกใจสุดขีดเมื่อได้เห็นแผลของพี่สาว ไอด้าโกหกแม่ไปว่าพี่สาวล้มที่สนามเด็กเล่น แต่แม่ก็บอกเธอว่าแม่ไม่เชื่อ แม่โกรธไอด้าที่ไม่ยอมดูแลพี่สาวให้ดีกว่านี้ ก่อนที่แม่จะพาตัวอันนาไปทำแผล หลังจากนั้นแม่ก็เข้ามาขอโทษไอด้าที่ถูกด่าว่าลูกสาวไปเมื่อกี้ เธอได้ยอมรับตรงๆว่าแม่ไม่ควรโยนภาระเกี่ยวกับอันนา ให้น้องสาวอย่างไอด้าเป็นคนดูแลเลย ที่อันนาบาดเจ็บส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของแม่ด้วย ไอด้าจะได้บอกแม่ของเธอว่าที่สนามเด็กเล่น เธอได้ยินเสียงอันนาเปล่งเสียงออกมาด้วย แม่ก็เลยบอกไอด้าว่าอย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้ ไอด้าจึงลากตัวพี่สาวมาและบอกให้เรียกแม่ ไอชาพยายามส่งซิกให้อันนาเรียกแม่ แต่ไม่ว่าจะยังไงอันนาก็ไม่ยอมส่งเสียงออกมา จึงทำให้ไอด้าถูกแม่ดุอีกรอบ ทางด้านของเบนจามินเขาก็เริ่มใช้พลังเลื่อนหม้อต้มน้ำ แม่ที่กลัวหม้อตกจึงรีบวิ่งมาจับ ก่อนที่เธอจะถูกมันดาดเพราะหม้อร้อนมาก เบนจามินได้หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ แม่จึงได้ดุเขาว่าแกหัวเราะบ้าอะไรวะเบนจามินจึงใช้พลังเขวี้ยงกระทะเข้าใส่หัวแม่ตอนนี้แม่ของเบนจามินนอนสลบและมีเลือดไหลออกมาจากหัวแต่ทว่าเบนจามินก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเขาได้ใช้พลังบังคับน้ำร้อนในหม้อหกมาราดขาแม่ก่อนที่เบนจามินจะร้องไห้ออกมาไอชาที่สัมผัสได้ถึงเหตุการณ์นี้ก็ร้องไห้ออกมาด้วยเช่นกันหลังจากที่แม่ได้สติกลับคืนมาแล้วแม่ได้บอกให้เบนจามินโทรตามคนมาช่วยภาพได้ตัดมาที่อันนาที่ในตอนนี้เธอค้นพบพลังใหม่ของตัวเองซึ่งนั่นก็คือการเคลื่อนย้ายมวลน้ำเธอได้พูดกับแม่เป็นครั้งแรกว่าถ้าหนูเล่นเสร็จแล้วหนูจะเก็บให้เรียบร้อยทำให้แม่ที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่อันนาเริ่มพูดประโยคง่ายๆแถมเรียกพ่อได้แล้วด้วยแต่ทั้งหมดก็มาจากพลังของไอชาที่อยู่เบื้องหลังเธอได้ใช้พลังของตัวเองช่วยอันนาพูดได้และทำให้พ่อกับแม่ดีใจกันยกใหญ่ทางด้านของเบนจามินเขาไม่ได้โทรแจ้งให้ใครมาช่วยแม่แถมยังใช้พลังสะกดจิตชายคนหนึ่งให้ไปจัดการกับเด็กโตที่ชอบแกล้งเขาวันต่อมาเบนจามินได้บอกไอด้าว่าในตอนนี้พลังของเขาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแล้วเขาสามารถใช้มันบังคับคนได้แต่ไอด้าก็บอกว่าอย่ามาโกหกฉันไม่เชื่อแกหรอกเบนจามินจึงใช้พลังจิตบังคับให้ไอด้าปีนขึ้นไปนั่งบนตู้เย็นไอด้าได้บอกกับเบนจามินว่าโคตรเจ๋งเลยเบนจามินได้บอกไอด้าว่าเขาจะแก้แค้นไอ้พวกนักฟุตบอลพวกนั้นหลังจากนั้นเบนจามินก็เริ่มรวบรวมสมาธิและจัดการหักกระดูกขานักฟุตบอลคนหนึ่งได้สำเร็จเขาได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทำให้ไอด้าถึงกับตกใจมากไอชาที่สัมผัสได้ถึงพลังเธอจึงได้วิ่งมาหาเบนเธอบอกให้เบนหยุดการกระทำนั้นซะก่อนที่จะมีคนตายแต่ทว่าเบนก็ไม่ยอมฟังแล้วใช้พลังโยนหินใส่เธอหินได้หล่นมาทับไอชาจนเธอหายใจไม่ออกไอด้าที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาผลักเบนเมื่อเบนจามินเสียสมาธิจึงทำให้ไอชาหายใจได้อีกครั้งเบนจึงได้หันหน้ามาเล่นงานไอด้าแทนหลังจากนั้นอันนาก็เดินตามมาสมทบเบนที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีกลับห้องไปเขาตะโกนร้องไห้ออกมาด้วยความโกรธแค้นฟากแม่ของไอด้าตอนนี้ก็ห่วงอันนามากเป็นพิเศษไอชาได้พูดผ่านอันนาว่าพวกเราจำเป็นจะต้องหยุดเบนให้ได้ก่อนที่เบนจะจัดการกับพวกเราเหมือนเด็กคนอื่นๆไอชาได้ขอร้องให้ไอด้าช่วยพาอันนาออกมาเดี๋ยวที่เหลือทั้งสองคนจะจัดการต่อเองแต่ทว่าแม่ก็ไม่อนุญาตให้ไอด้าพาตัวอันนาออกไปเล่นนอกบ้านโดยให้เหตุผลกับเธอว่านี่มันจะดึกแล้วกลางดึกคืนนั้นเบนที่ใช้พลังของตัวเองครอบงำแม่ของไอชาให้หยิบมีดมาแทงลูกสาวจนอาการสาหัสอันนาที่รับรู้เรื่องราวได้เธอจึงพยายามวิ่งออกไปช่วยแต่เธอก็ถูกพ่อกับแม่คว้าตัวเธอเอาไว้ทันทีที่แม่ของไอชาได้สติกลับคืนมาเธอจึงรีบโทรตามรถพยาบาลเพื่อมาช่วยชีวิตลูกสาวแต่ทว่าทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วรุ่งเช้าหลังจากที่พ่อพาลูกๆไปบอกลาเพื่อนเขาก็ออกไปทำงานตามปกติมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เดินตามพ่อมาและพยายามทุบประตูเพื่อให้พ่อเปิดประตูให้แต่พ่อก็ไม่สนใจชายคนนั้นแล้วเดินต่อไป หลังจากนั้นไอด้าก็ได้ชักชวนเบนไปเล่นเครื่องบินด้วยกัน เธอบอกให้เขาขึ้นไปสูงๆเพื่อปล่อยให้เครื่องบินล่อนลงมา ก่อนที่จะฉวยโอกาสนั้นใช้มือผลักเบนจนตกลงมา ในขณะเดียวกันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งผ่านมาเห็นพอดี และทำให้เบนรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ไอด้าจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าและหยิบเศษแก้วมาป้องกันตัว เบนที่ใช้พลังของตัวเองทำให้ไอด้าเห็นภาพหลอน เธอเห็นทั้งงูยักษ์และชายขาด้วนเข้ามาโจมตีเธอทำให้ไอด้าต้องวิ่งหนีตายไปที่ถนน กลุ่มชายน่ากลัวอีกกลุ่มกำลังพุ่งตรงมาเล่นงานไอด้าทำให้ไอด้ากลัวมากและกำเศษแก้วจนเลือดไหล ทันทีที่ไอด้าได้รับบาดเจ็บ เธอก็หลุดออกมาจากภวังค์และถูกรถพุ่งเข้าชนจนกระเด็นตกข้างทาง ไอด้ารู้สึกตัวอีกทีตอนที่เธออยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ซึ่งแม่ก็พยายามถามไอด้าว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น มีคนบอกว่าลูกพยายามจะฆ่าคน ไอด้าก็เลยโกหกแม่ว่าพวกเราแค่เล่นกัน เมื่อไอด้ากลับมาถึงบ้าน เธอก็เห็นว่าเบนจ้องมองมาที่ห้องของเธอตลอดเวลา จึงทำให้เธอเกิดอาการประสาทหลอน ไอด้าจึงขังตัวเองไว้ในห้องน้ำ ก่อนที่แม่จะเข้ามาบอกไอด้าว่าแม่จะออกไปซื้อของข้างนอกและฝากไอด้าดูแลพี่สาวด้วย แต่เมื่อไอด้าออกมาจากห้องน้ำ เธอก็พบว่าอันนาพี่สาวได้หายตัวไปแล้ว อันนาได้มาเผชิญหน้ากับเบน ก่อนที่เบนจะใช้พลังทำให้เธอล้ม อันนาจะลุกขึ้นมาและเปล่งพลังเพื่อสู้กลับ ทำให้เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้นสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง จู่ๆไอด้าก็สามารถใช้พลังได้ และใช้พลังกระเทาะเฝือกขาววิ่งตามมาสมทบพี่สาว ทั้งคู่ได้รวมพลังกันจัดการกับเบนจนแน่นิ่งไป จากนั้นก็รีบกลับเข้าบ้านก่อนที่แม่จะมาถึงแค่แป๊บเดียว แม่ได้ถามไอด้าว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมข้างนอกเป็นรถพยาบาลเต็มไปหมดเลย ไอด้าจึงวิ่งไปกอดแม่แล้วร้องไห้ออกมา ส่วนอันนาก็มาวาดรูปเล่น อยู่ๆมือของอันนาก็เกิดอาการชักเกร็ง มีใครบางคนใช้พลังจิตกับเธอ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังแปลกๆจากประเทศนอร์เวย์ที่ดูแล้วเข้าใจยาก แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบแปลกๆของมัน เรื่องของเรื่องก็คือว่าพวกเด็กๆอยู่ๆก็เกิดมีพลังวิเศษขึ้นมา และค่อยๆเริ่มควบคุมมันได้ทีละเล็กทีละน้อยสำหรับคนที่นิสัยดีอย่างไอชาก็ใช้มันในทางที่ถูกต้อง อย่างการช่วยเหลืออันนาให้พูดได้หรือคอยช่วยเหลือเพื่อน แต่สำหรับคนอย่างเบนจามินแล้วเขากลับใช้มันตามใจชอบ และตามนิสัยหรือสันดานของตัวเอง ทั้งรังแกคนอื่นทำร้ายสัตว์และรวมถึงฆ่าคน ถึงแม้ว่าเบนจามินจะตายไปแล้วในช่วงท้ายเรื่อง แต่ก็พอให้คนดูสงสัยไม่ได้เลยว่า แล้วใครกันที่ใช้พลังใส่อันนา ซึ่งคำตอบก็คือไม่รู้ครับ เพราะตัวหนังได้ทิ้งปริศนาเอาไว้ให้เราเข้าใจว่าไอด้านั้นจะเปลี่ยนตัวเองไปจากเดิมได้หรือเปล่า หรือเธอจะใช้พลังที่มีมาดำเนินตามรอยของเบนจามิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Innocent.